สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการฟาร์มเลเวลแล้วก็การฟาร์ม Star Pass นะครับในวันที่พี่ทำคลิปแล้วก็วันที่พี่ลงคลิปนะครับตอนนี้ EXP เรามันคูณ 4 นะครับให้ดูสังเกตตรงนี้ครับคูณ 4 EXP เป็นอีเวนต์อันนี้พี่ไม่ทราบว่าจะคูณ 4 ไปถึงเมื่อไหร่นะครับถ้าใครทราบหรือมีข้อมูลก็รบกวนคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับจะได้รู้กันเนาะโอเคทีนี้พี่จะพูดถึงการฟาร์ม Star Pass ก่อนนะครับ Star Pass ก็คือตรงนี้นะตอนนี้เนี่ย Star Pass ของพี่มันอยู่ที่ประมาณ 72 แล้วนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่โลก1เนาะแล้วก็เราอยู่หน้า Infinite นะครับก็ส่วนวิธีการฟาร์ม Star Pass ใช่ไหมให้เรามาที่ Infinite เลยนะแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ ให้เลือกด่านแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปให้ดูนะครับ ก็ให้เลือกด่านแรกนะเนี่ยอ่ะเลือกตรงนี้นะครับด่านแรกเนี่ยเลกูล่าตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเล่นใช่ไหมแต่ว่านี้พี่จะไม่ได้กดเล่นให้ดูเนาะด่านแรกมันจะเป็นด่านสั้นแล้วก็สว่างเนาะให้เราเล่นแค่ 13-14 wave นะครับแล้วก็เอาตัวอะไรไปก็ได้เล่นให้มันผ่าน 13-14 wave แบบปกติพี่จะเอาอีวานคอปไปนะครับก็ใส่ออฟไฟไปเนี่ยแหละก็จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 14 wave แล้วพี่ก็จะกดขายแล้วก็จะ replay เล่นใหม่นะครับ มันจะได้ประมาณข้อหนึ่งเลยนะประมาณข้อหนึ่งเลยนะ13-14 wave อะ แล้วก็เราจะได้ EXP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นถึง 50 wave เลือกเป็น Extreme นะอย่าลืมนะเลือกเป็น Extreme นะครับเป็น Infinite แบบ Extreme เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่น 50 wave เนี่ยเราจะได้ EXP ที่ประมาณ 20,000 นะครับ ส่วนไอ้ Star Pass เนี่ยมันได้พอๆกันเลยนะประมาณข้อเนี่ยแหละประมาณไม่ต่างกันมากนะหรือว่าเท่ากันเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็สรุปนะครับ Star Pass เนี่ยแนะนำว่าให้ไปลงอินนะครับแบบ 13-14 wave ก็พอแล้วขายตัวทิ้งนะ พอถึง 14 wave เนี่ยขายตัวทิ้งไปเลยแล้วก็รอมา replay เล่นใหม่นะครับให้เราเปิดตรงนี้นะครับเนี่ย auto replay นะครับเล่นใหม่ใครจะไป auto click ก็ได้นะครับแต่ว่า auto click มันไม่สามารถเล่น 13-14 wave แล้วขายตัวได้อะ มันทำแบบนั้นไม่ได้เว้ย auto click อะ auto click เนี่ยถ้าแบบอย่างต่ำต้องมี 20 ขึ้นนะหรือใครมีตัวไหนที่มันสามารถใช้ auto click แล้วเล่นได้ 13-14 wave ก็แนะนำพี่หน่อยนะครับ จะได้ไปลองเล่นดูนะครับทีนี้เนี่ยต่อไปการเก็บเลเวลนะครับตอนนี้เนี่ยมันคูณ 4 ใช่ปะพี่จะพาไปเก็บเลเวลโดยการลง story เว้ย story โลก1นะครับด่าน 21 นะหรือว่าด่าน 20 ขึ้นไปก็ได้นะเว้ย แม่งได้แสนกว่าพี่ลองแล้วนะถ้าด่าน21 เนี่ยจะได้ประมาณ 116,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าด่าน story 22นะ22 มันจะอยู่โลก2นะครับมันจะได้ประมาณ 117,000 ก็คือ 117,000 คือ EXP นะเว้ยคือแบบลง story แบบ Extreme ทีเดียวได้1เวลนะครับตอนเนี้ย โคตรจะเร็วพี่แนะนำแบบ คือตอนนี้พี่จะได้ใกล้ขอพรแล้วไง250พี่จะขอพรได้ใช่ปะพี่จะไล่รีบเก็บเวลเนี่ยพี่ลงตาหนึ่งพี่ได้เวลหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นแบบ story 21ให้ดูนะตอนนี้พี่อยู่โลกหนึ่งพี่ก็จะเล่น story 21นะครับ ก็ story 21นะครับตรงนี้เนาะ story 21เนี่ยเราก็กดเล่นไปเลยนะครับเริ่มเป็น Extreme ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเวลพี่239นะถ้าพี่เล่นจบนะครับจะเป็น240หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ แม่งแบบโอ้โหคูณ4แม่งโคตรดีตอนนี้อยากจะเก็บเวลให้ถึง250เนาะจะได้ขอพรกันได้นะ แต่ว่าถ้าใครเล่นไม่ไหวไปเล่น story ด่าน6พี่ไปทดสอบมานะครับ story ด่าน6ของโลก1นะครับเลือก Extreme นะครับเราจะได้ EXP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 39,000 นะครับ 39,000 เยอะนะเยอะนะอันนี้เอาตัวอะไรมาก็ได้นะครับเล่นให้ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะตัดไปช่วงท้ายเลยแล้วกันอันนี้เดี๋ยวพี่ขอเล่นก่อนนะเดี๋ยวตัดไปช่วงท้ายเลยคาดว่าเล่นจบ Extreme นะครับ น่าจะเป็น240แน่นอนนะครับเดี๋ยวคอยดูกันนะ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้ก็ wave 14แล้วพี่ก็วางตัวประมาณนี้แหละนะแล้วก็เดี๋ยวมันน่าจะไม่เกิน300วินะครับเดี๋ยวก็จบแล้ว ก็เดี๋ยวออกไปดูกันนะผมว่าพี่จะเป็นเวล240กับ มันจะได้ EXP เพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ คือเยอะมากจริงๆนะครับถ้าใครลง story ไหนไม่ไหวอ่ะก็ไปหาด่านที่เราไหวแล้วกดเป็น Extreme แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มันก็คงต้องมีตัวระดับหนึ่งอ่ะ ตอนนี้บอสเดินแล้วบอสเลือดประมาณ170หรือ200นี่แหละ170นะบอสเลือดประมาณ170ก็โดน cooler ชนก็น่าจะจบหมดแล้วแหละ ไม่น่าเกิน300นะไม่น่าเกิน300เดี๋ยวขายหนวดดำทิ้งด้วยเลยจะได้วิ่งเร็วๆ โอเคประมาณนี้เลยประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวดูเวลานะครับ248ก็ประมาณไม่ถึง5นาทีนะครับ ไม่ถึง5นาทีได้ EXP ประมาณแสนกว่านะครับ ก็เดี๋ยวออกไปดูกันนะครับว่าพี่จะเป็นเวล240จริงหรือเปล่านะ เห็นไหมตอนแรกพี่เวลเท่าไหร่นะครับย้อนกลับไปดูนะครับพี่239กับ ไม่ถึงครึ่งปะเนี่ยพอพี่ลงเสร็จเป็น240เลยเว้ยแล้วก็ได้มาอีก 42,000 อ่ะ คือแบบแม่งโคตรเยอะสรุปก็คือนะครับ สำหรับใครที่อยากเก็บเลเวลตอนนี้นะที่มันเป็นคูณ4นะครับ ให้ไปลง story ด่าน Extreme ด่านไหนก็ได้เป็นไม่ใช่ด่าน Extreme นี่ต้องเรียกว่า story ด่านไหนก็ได้เลือกเป็น Extreme เอาเป็นด่านที่เราไหวแต่ก็ที่พี่ทดสอบแล้วคือ21 22เนี่ยง่าย พี่ลองแล้วมันจะได้ประมาณแสนกว่า21กับ22แทบไม่ต่างกันเลยนะ21 22แทบไม่ต่างกันเลยนะ EXP ที่ได้รับอ่ะก็จะประมาณ 110,000นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บ Star Pass ให้ไปลงอินนะครับ เลือกเป็นด่านแรกอ่ะ อินด่านแรก regular ด่านแรกนะ แล้วก็เล่นแค่ 14 wave พอ 13 14 wave พอถึง 14 wave แล้วขายตัวทิ้งปล่อยมอนชนบ้าน แล้วก็ replay เล่นใหม่ อันนั้นก็จะเป็น Star Pass ที่เร็วเหมือนกันนะ ได้ Star Pass ด้วยได้ EXP ด้วยแต่ EXP จะได้อยู่ประมาณ 6,000 เนาะ 14 wave จะได้อยู่ประมาณ 6,000 แต่ถ้าเกิดว่า 50 wave เนี่ย จะได้อยู่ประมาณ 20,000 ส่วน Star Pass ไม่ต่างกันมากนะ EXP ได้ 20,000 50 wave ในที่นี้หมายถึงว่าพี่เอาตัวอันนี้ไปนะ e 1 Corp นะครับ เล่นได้ถึง 50 wave เลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ไปลองเล่นกันดูเนาะยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องฝากกดไลค์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปลงไอเซนนะครับ แล้วเพื่อที่จะได้รับไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เทพเบียวนะครับ เทพเบียวใช่ไหมเทพในเงาอะไรเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เป็นร่างผู้หญิงนะครับ โคตรดีนะตัวเนี้ย เป็น boost อันนี้ด้วยนะเนี่ยโบนัส 20%ด้วยนะครับ attack โหเฟี้ยวเลยอ่ะ ตีเลือดเลือดไหล มี skill ระเบิดด้วยเอาไว้ลงไอเซนโคตรเหมาะ โอเค ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย